หนูรู้สึกว่าหนูเป็นประชาชนคนหนึ่งที่หนูมีสิทธิ์พูดได้
อ่า
แล้วก็คิดว่า คนเขาก็พูดกันหมดเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่หนู
อ่า
มันไม่ใช่แค่อะไรโลกโซเชียลหรือว่าเรานั่งกินข้าวกับเพื่อนทุกคน ให้ทุกคนแบบ ตื่นรู้ตระหนักรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เป็นคำพูดในใจที่เราคิดในตอนนั้นที่เราอยากจะพูดตอนนั้นเลยใช่ไหม
เอาจริงๆเลยนะ
อืม
หนูนั่งคิดตอนหนูรอขึ้นไป
ก็ไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยคิดตอนนั้นเลย
พี่คือมันรอนานมากแล้วหนูก็ไม่มีอะไรทำเล่นโทรศัพท์ก็แล้วกินขนมก็แล้ว
เออ
อ่า
ดมยาดมก็แล้วออกไปเดินเล่นก็แล้ว
เออยังไม่สนใจ
ไม่มีอะไรทำคิดดีกว่าพูดอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเห็นแบบว่าแต่ละคนพูดและแสดงความคิดเห็นแล้วเราก็อยากใจเราก็ฮึกเหิมอยากจะพูดบ้างใช่ไหม
ก็จริงๆเรารู้สึกว่า เราไม่กลัวที่จะพูด
อ่า
ในสิ่งที่เรามีสิทธิ์พูดอยู่แล้ว
อืม
อ่าฮะ
จังหวะนั้นคิดไหมว่าจะมีผลกระทบอะไรตามมาหรือเปล่าเพราะว่าการคอเอามันก็มีสองมุมเลย
มีผลกระทบไหมหรอไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมีหรือไม่
แต่ feedback ที่ออกมามันก็แบบดีมากๆหลายคนก็แบบ support เรา
จริงๆเวลาแบบมันมีหลายคนที่แบบเดินมาพูดกับแพทว่าแบบ เฮ้ยขอบคุณมากที่แบบเราพูดออกไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณเราเลยด้วยซ้ำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ นี่แหละคือความจริงที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
speech ตอนนั้นเราคิดไว้ก่อนว่าจะต้องพูดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยหรือพูดออกมาเลยจากใจจากความรู้สึกตอนนั้นเลย
ก็หนูคิดณที่นั่งรอตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะคิดว่าคิดไว้
นอกจากคำขอบคุณที่แบบมี feedback กลับมายังมีแบบว่าเวอร์ชันไหนบ้างที่เข้ามาในตัวเราบ้าง
อ่ะ
มันก็มีทั้งเวอร์ชั่นที่แบบบอกว่าเราจะไปรู้อะไรหรือว่าเรายังรู้ไม่มากพอหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีตรงนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มีก้อนหินกลับมาด้วยเหมือนกันเหรอนอกจากดอกไม้แล้ว
อะไรนะคะ
มีก้อนหินมาด้วยมาเหรอนอกจากดอกไม้ที่ได้มา
มีก้อนหินกลับมาด้วยเหมือนกันใช่ปะ
เล็กๆเรา
เล็ก
รับกับ
คิดว่าทุกคนตระหนักรู้สิ่งนี้แล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงอะ
เออ
จริงๆสิ่งที่แพทพูดไปแพทต้องการสื่อสารถึงประเด็นตรงไหนตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันคือจุดที่เราอยากจะให้ทุกคนตระหนักรู้
เอาจริงๆหนูรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาและถึงเวลาแล้วที่ ท่านผู้ใหญ่
ๆอ่า
หลายๆท่าน ควรจะรับฟังเสียงของประชาชนที่แท้จริง มันคือความจริง เขาเรียกว่าอะไรดีอะแล้วเราจะเลือกตั้งกันทำไมพี่นึกออกไหมเราจะเลือกตั้งกันทำไมเราจะให้ประชาชนขับรถออกมาเลือกตั้งกันทำไม
อ่า
เราจะ ตระหนักรู้และตื่นรู้กับคำว่าประชาธิปไตยกัน ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ตอน
แล้ว
ตอนนั้นที่พูดเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วในฐานะประชาชนรู้สึกไม่มั่นใจอะไร ในระบบด้วยไหมคะ
อันนี้เล่าตามความจริงเลยว่าเมื่อก่อนหนูเคยเป็นคนที่ กลัวการออกความคิดเห็นกลัวการ การที่จะพูดสิ่งนี้ออกมาหนูบอกนะบอกตอนนี้เลยว่าหนูเคยกลัวมาก่อนแต่ว่าพอมันถึงเวลาที่เราอ่านเราตระหนักรู้เราเรียนรู้เราเห็นเราซึมซับกับสิ่งนี้มาหลายปีมากๆอ่ะมันเป็นช่วงอายุที่เราต้องแบบ มันเป็นช่วงอายุและวัยที่เราเติบโตมาเพื่อเรียนรู้กับสิ่งนี้เรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่แฟร์มากๆอ่ะมันไม่แฟร์จนเราเกิดคำถามหลายๆอย่างมันเลยแบบ พุชให้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่เวลาที่เราต้องกลัวอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆกับ
ทุกคนอยากเห็น
อืม
ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
การพูดครั้งนี้
แพทคิดว่าสิ่งที่เราพูดไปมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม
เออมันจะส่งให้มีแรงกระเพื่อมให้เกิดการ
หนูไม่ ได้คิดว่าสิ่งที่เราพูดมัน จะส่งผลอะไรมากหรือน้อยอ่ะแต่หนูแค่รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะหนูมีความหวัง หนูมีความหวังมากกว่าเราคิดว่าทุกคนในประเทศนี้ จะพูดว่าทุกคนไหมก็หนูคิดว่า
ส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้มีความหวัง
อืม
ถึง
ซึ่งการพูดในครั้ง
ความเปลี่ยนแปลง
ซึ่งการพูดในครั้งนี้ของตัวแพทเองแพทคิดว่าตัวเองได้ปลดล็อกไว้ในตัวไหมครับ
อุ้ยขอโทษ <laughs> ได้ปลดล็อกไปในตัวไหม
จากที่เคยกลัวเมื่อก่อนไม่กล้าแสดงความคิดเห็น
ก็ มัน หนูไม่รู้มันจะใช้คำว่าอะไรอ่ะแต่หนูแค่รู้สึกว่า เรา พี่เข้าใจคำว่าแบบ พอเราไม่ได้กลัวอีกต่อไปแล้วอ่ะ มันเรา standby ความไม่กลัวมาสักพักแล้วหนูพยายามที่จะแบบไม่ได้พยายามสิเราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่
อืม
เราตื่นรู้กับสิ่งนี้เราอ่านเราไม่กลัวที่จะแชร์ไม่กลัวที่จะออกความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเหมือน แค่เป็นการขับรถอ่ะมันเหมือนหนู warm คันเร่งมาเรื่อยๆแล้วการพูดครั้งนี้มันไม่ได้แปลว่าจะทำให้หนูเหยียบคันเร่งเร็วขึ้นอ่ะ
อืม
หนูก็ยังคง ตื่นรู้กับสิ่งนี้ด้วย speed เดิมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แพทมอง
จากที่เรา speech วันนั้นจนถึงวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการพอสมควรเรายังมีความหวังอยู่ไหม
หนูยังมีความหวังนะรอเนี่ย2 เดือนเนี่ย
เออ
<laughs> รอทุกคนรอ
แพทอยากจะบอกอะไรกับคนวงการบันเทิงไหมเพราะว่ามันหลายคนที่ในอดีตเนาะเวลามาแตะเรื่องพวกเนี้ยมันจะมีผลกระทบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยยุคนี้อาจจะเปลี่ยนไปเราเป็นตัวแทนคนยุคใหม่อาจจะบอกอะไรดีไหม
ไม่รู้จะบอกอะไรเหมือนกันเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวสิทธิ์บุคคลสิทธิ์ ของเขาจริงๆมันเป็นช้อยทางเลือกหรือว่าวิธีการของแต่ละคนมากกว่าบางคนไม่พูดแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ออกความคิดเห็น
แต่ในมุมมองของเรา อืม อืม
บางทีอยู่ที่โต๊ะอาหารเขาอาจจะพูดก็ได้ อย่างน้อยแบบ อย่างน้อย ตื่นรู้และตระหนักตัวมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อย่างพอเราพูดไปมันก็จะมีคอมเมนต์ที่ด้านลบบางส่วนเข้ามาเราตั้งรับตรงนั้นมันยังไงบ้างเพื่อไม่ให้กระทบจิตใจเราตรงนี้
จริงๆหนูรู้อยู่แล้วว่า
มันจะเกิด
จะเจอ
มันจะ
อะไรขึ้น
อะไร
มี เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติเลยอะว่าแบบไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบฉะนั้น หนูเฉยๆนะ
ก็คือตั้งรับกับมันได้
กังวลเรื่อง กังวลเรื่องเงินเรื่องอะไรเรื่องงานบ้างไหมที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีปัญหาในการทำงานบางครั้งบางอย่างบางที่กับบางหน่วยงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ไม่นะเพราะหนูรู้สึกว่า เราพูดสิ่งที่ มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่มีใครที่จะสามารถ โต้แย้งได้ว่ามันไม่จริงนะพี่นึกออกไหม
แต่หลังจากที่แพทออกมาพูดก็จะพูดว่าคนชื่นชมเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีฐาน
เออคุณชื่นชม
อ๋อ
คนติดตามคนอะไรอย่างนี้เออด้วยเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามาตรงนั้นมาจากสิ่งที่ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ก็ เดี๋ยวถือว่าส่งเสียงไปแล้วเนาะ
ใช่เราพูดออกไปแล้วเราไม่สามารถ
เออ เออ
ที่จะ ชักคำพูดกลับมาแล้วย้อนเวลาได้อ่ะมันทำอะไรไม่ได้ต่อให้วันนั้นหนูพูดออกไปแล้ว
จ้ะ
หนูจะเละเทะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอยากให้เสียงนี้ดังไปถึงข้างใน
ยัง ยังเหรอ
ไม่รู้สิ
อืม
เขารู้อยู่แล้วแหละ
<laughs> อยากให้เสียงเรามีค่า
มีอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามีค่าไหมอ่ะหนูรู้สึกอย่างที่พูดกับพี่ตอนแรกๆเลยว่าหนูก็คือ
อืม
มนุษย์คนหนึ่งประชาชนคนไทยคนหนึ่งจริงๆที่แบบหนึ่งสิทธิ์เสียงของหนูก็มีสิทธิ์เท่าหนึ่งสิทธิ์เสียงของพี่ๆหรือว่าทุกคนเหมือนกันอ่ะหนูขับรถไปเลือกตั้งเหมือนกันหนูนั่ง
จ้ะ เออ
สโครลโทรศัพท์อ่านข่าวเหมือนกันทุกเหมือนกับทุกคนทำหนูนั่งฟังข่าวเหมือนกันอ่ะ หนูเสียภาษีเหมือนคนปกติเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันแค่นั้นเลยอ่ะ
จ้ะ จ้ะโอเคมาลุ้นกันอีก2 เดือน
ถ้าเป็นอย่างนั้น
ลุ้นกันค่ะ2 เดือน
สุดท้ายแล้วอยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าวันนี้ได้พูดอีกที
โอ้โหโจทย์ใหญ่มาก
วันนี้เรา
โห
อันนี้โจทย์ใหญ่มาก
เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันมีจุดโหว่เยอะมากหลายๆอย่างที่มันมีความหละหลวมอยู่บางอย่างถ้าเป็นไปได้เราก็มีความหวังว่ามันจะ strong มากขึ้น
อืม
มันจะ push สิ่งดีๆขึ้นไปมากขึ้นเรารู้สึกว่าประเทศเราคนไทย มันมีคุณภาพนะพี่
อืมใช่
เรามีคุณภาพมากๆเลยอ่ะ มันแบบ ความหวังเป็นอะไรที่ทำให้เรา alive อ่ะ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
เอามงมาค่ะ